สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่บ้านสายสุขภาพหันมาปั้นหุ่นนะคะ เริ่มจากตัวเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องระบบเผาผลาญที่แย่ลง แล้วก็รู้สึกว่ากินอะไรนิดหน่อยแล้วก็อ้วนมากขึ้นก็เลยหันมาออกกำลังกาย ทีนี้พอเราหันมาออกกำลังกายรู้สึกเพลิดเพลินกับการออกกำลังกายก็ชอบการออกกำลังกาย เคยออกกำลังกายหนักออกกำลังกายนาน แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะมันผอมลงก็จริงแต่เรารู้สึกเราโทรมเพราะว่าเราไปโหมในเรื่องของการออกกำลังกายมาก แล้วก็ควบคุมอาหารพอควบคุมอาหารเกินไปเราก็ไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอ แถมเรายังออกกำลังกายหนักหน่วง คือแบบ enjoy กับการออกกำลังกาย พอหันกลับมาดูเอ๊ะมันไม่ได้ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น มันกลับทำให้เรา มีโรคเพิ่มขึ้นคือปวดตามข้ออะไรอย่างเงี้ย ข้อหัวเข่าก็พัง ก็เลยกลับมานั่งคิดมานั่งทบทวนว่าเอ๊ะเราจะต้องเริ่มที่จุดไหน ก็หันมาดูแลใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินก่อน กินให้ครบ อาหารหลักทุกห้าอาหารหลักห้าหมู่กินให้ครบ กินในปริมาณที่ร่างกายเราอะต้องการ ไม่กินเยอะจนเกินไป ไม่หนัก ไม่จัดเต็มเรื่องรสชาติ แล้วก็ ปรุงอาหารเอง พยายามปรุงอาหารเองนะคะ ซื้ออาหารมาปรุงเอง ไม่กินอาหารนอกบ้าน ไม่ซื้ออาหารสำเร็จรูป นอกบ้านมากิน เพราะว่าอย่างที่เรารู้ๆนะคะ อาหารสำเร็จรูปนอกบ้านเขาจะมีโซเดียมสูง เขาจะมีการปรุงแต่งที่มีรสชาติที่อร่อย ถ้าไม่อร่อยจะไม่มีคนไปซื้อหาของเขามากินถูกไหมคะ เราก็เลยกลายเป็นว่าเราจะต้องหันมาดูแลสุขภาพด้วยกัน ปรุงอาหารทานเอง แล้วก็กินง่ายอยู่ง่าย เป็นคนที่ชอบกินผัก กินผัก กินเนื้อสัตว์น้อย กินเนื้อสัตว์ใหญ่อาจจะกินน้อย แต่จะหันมากินมาเน้นกินในเรื่องของ ปลาไข่ แล้วก็ไก่นะคะ พวกนี้ แต่จะกินเป็นคือ เน้นในการปรุงเอง เน้นในการปรุงเอง แล้วก็ไม่ปรุงที่มันยุ่งยากมาก แล้วก็ไม่ปรุงรสชาติให้เข้มมาก หวานจัด เค็มมาก หวานจัด ลดพวกนี้ลงไป เพราะว่าการ ปรุง